น้ำมะพร้าวผสมวุ้นมะพร้าวเมจิกฟาร์มเฟรชอร่อย ชื่นใจจากธรรมชาติ
ตัวแกอยู่กับฉันเว้ย
แกอยากไปก็ไปแกเอาตั๋วมานี่ก่อนมา
ไม่ นี่ แดกแม่งเลย
คนบ้าอะไรแดกตั๋ว
ไม่โดน
มีอีกค่ะ
好了，那就是那样。
ไอ้ลูกจะปาให้มันทำไมเนี่ย ไอ้ลูก พอ
ลูกแก้วพี่เบื่อ เราเลิกกันเถอะ
ไม่ ทำไมอ่ะ
ทำอะไรเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยทำอะไรเนี่ยฮะ
ก็พี่แจ็คจะเลิกกับลูกแก้วอ่ะลูกแก้วทนไม่ไหวไม่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไปแบบนี้วันหลังเลิกกันบ่อยๆดีกว่าหนูจะได้ออกกำลังกายเยอะๆจะได้ผอมลงผอมลง
แต่พี่แจ็คหนูหิวแล้วอ่ะ
ฮะ
หิวแล้วอ่ะ
หิว
คือเมื่อกี้แบบว่าเล่นใหญ่มากเลยหิว
เราเลิกกันแล้วจะมาหิวอะไร
ก็มันเสียน้ำตาสิ
โอ้โห โอ้ พอแล้วพอแล้ว ยอมก็ได้ หิวใช่ไหม
หิว
อ้าวก่อนเราจะเลิกกันเนี่ย พี่จะเลี้ยงข้าวมื้อสุดท้ายก็แล้วกัน
จริงเหรอ
เออ
เย้ ไม่เห็นแกกินเลยป่ะ
จะกินเลยเหรอ
กินดิ
ฮะ
เอารออะไรอ่ะเดี๋ยว
พออย่าร้องไห้รำคาญไปกินข้าวไป
เย้
น้ำมะพร้าวผสมวุ้นมะพร้าวเมจิกฟาร์มเฟรชอร่อย ชื่นใจจากธรรมชาติ
แล้วก็ไม่ต้องวิ่งหนีพี่อีกแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
โอ้โหโถเอ้ยไม่ต้องอินเรื่องฟัดจังโตะมากขนาดนั้นก็ได้
เอาแต่ว่ามันอินน่ะแต่ว่าแบบว่าคุณผู้ชมเขาอาจจะยังไม่เคย
อ๋อ ไม่เคยอะไร
ดูอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
แหมใช้พูดถ้าไม่เคยดูก็พูดไม่เคยดูเลยคุณผู้ชมไม่เคยบางคนบอกอุ้ยฉันตั้งแต่อายุ12ก็จ้ะ <laughs> เรื่องฟัดจังโตะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นของแฟนคู่หนึ่ง
แล้วทำไม
ซึ่งนำแสดงโดยคุณบอยปะเกียน
ก่อน
นั่นแหละและคุณยิปซ่า
ยิปโซ
โอ้ตัวจริงซ่ามากเลยทีเดียว สองคนนี้เป็นแฟนกันด้วยความน่ารำคาญของฝ่ายหญิง ฝ่ายชายก็เลยคิดว่าเลิกดีฝ่า
แล้วไงต่อ
แต่ โชคชะตาก็บันดาลชักนำให้ทั้งสองคนเนี่ยต้องไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกันเพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยดันส่งฝาชาเขียวไปชิงโชคแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ได้ไปเนี่ยเพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ย ตั้งใจว่าอยากจะมีแบบทริปพิเศษ กับฝ่ายชายแต่ฝ่ายชายดันบอกเลิกซะก่อน
อ้าวอ้าวไปไม่ถูกเลย
ทางนางเอกก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ไป มันไม่ได้เพราะเขาไม่ยอมให้เปลี่ยนชื่อให้สละ ถ้าไม่ยอมเปลี่ยนชื่อคนอื่นไป
ไม่นั้นก็อดไปเลยไม่นั้นก็ไปไม่ได้
ใช่ ใช่เพราะงั้นก็เลยต้องตัดสินใจไปทั้งคู่เลย เรื่องราวก็สนุกสนานเพราะว่าทั้งคู่แกล้งกันไปแกล้งกันมานี่แหละเป็นเรื่องราวของฟัดจังโตะสนุกสนานมากนี่เลยเป็นที่มาแรงบันดาลใจว่าเฮ้ยบรรยากาศก็ญี่ปุ่น
อื
นี
ม่
แล้วเราล่ะที่เมืองไทยเราญี่ปุ่นได้ไหม
อุ้ยเราก็มีร้านอาหารญี่ปุ่นเยอะนะ
ดูสิบรรยากาศเห็นไหมข้างหลังมีโคมไฟแบบญี่ปุ่นเลย
อ๋อ
แดงๆประตูนี้ ที่ญี่ปุ่นมีไหม
มี
เมืองไทยก็มีอาหารญี่ปุ่นเดี๋ยวจะอยู่ตรงหน้าตรงนี้แบบ
จริงเหรอ
รสชาติแบบคนญี่ปุ่นแท้ๆเดี๋ยวช่วงหน้าครับกลับมาดูดีกว่าครับเมนูอาหารที่สร้างสรรค์จากคนญี่ปุ่นจริงๆจะเป็นอย่างไรกับที่ร้านนี้ Ohayo Ohayo ได้เวลา Ohayo นะครับกับเจ้าของร้านนั่นเองนะครับร้านนี้ก็ชื่อ Ohayo ด้วย
โอไฮโอค่ะ
ก่อนจะพูดถึงร้านแนะนำตัวเองสักนิดนึงครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อฐานิดาอิโนชิตะนะคะค่ะ
มาพูดถึงร้านนี้ Ohayo แน่นอนมันเป็นคำทักทายใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เป็นสวัสดีตอนไหน
สวัสดีตอนเช้าค่ะค่ะ
สวัสดีตอนเช้าเลย
Ohayo
ทำไมต้องสวัสดีตอนเช้าฮะร้านเรา
Ohayo เจ้าของร้านนะคะสามีนะคะเป็น
อืม
ชื่อคุณโยชินะคะ
อืม
คนไทยก็จะเรียกพี่โยพี่โยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเชฟโยแล้วทีนี้ก็ตอนที่เราจะเปิดร้านก็แบบว่า
โย
อยากจะมีชื่อที่คนไทยรู้จักเรียกง่ายๆจำง่ายๆแล้วก็มีชื่อโยอยู่ในร้านค่ะในชื่อร้านก็เลยเป็น
อืม อืม
Ohayo
มาถึงร้านนี้บอกเลยนะครับว่ากลิ่นอาหารญี่ปุ่นตอนนี้ที่ตั้งอยู่หน้าเราเนี่ยทำร้ายจิตใจเรามาก
ตอนนี้ลูกแก้วจะไม่ไหวแล้วค่ะ
เออเห็นบอกว่าอาหารที่อยู่ตรงหน้าต้องทานตอนร้อนๆด้วย
ก็ปกติร้านเราเนี่ยอาหารเราจะทำใหม่ทุกจานไม่มีทำทิ้งไว้นะคะก็คืออยากจะให้แบบลูกค้าทานใหม่ๆสดๆอย่างปกติง่ายๆว่าอย่างปลาย่างเนี่ยที่อื่นเขาจะต้องย่างไว้ก่อนแล้วมีออเดอร์ก็มาอุ่นใช่ไหมคะแต่ของเราไม่ค่ะอาจจะช้านิดนึงแต่เราจะย่างให้ใหม่ตลอดเพื่อที่ว่า
อืม อืม อ๋อ
เนื้อปลามันจะไม่แห้งก็คือข้างนอกกรอบแต่ข้างในยังนุ่มมีความชุ่มชื้นอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็จะทานอร่อยค่ะ
อา อ๋อ
แล้วส่วนใหญ่เขาสั่งอะไรมากที่สุดอะคะอะไรคือเมนูเด็ดประจำร้าน
ที่แทบทุกโต๊ะสั่งเลยนะคะก็จะเป็นข้าวปั้นตัวนี้เรียกว่าดราก้อนโรลนะคะ
อื้อฮื
ค่ะ
อเจ้ามังกรนี่เองเอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อเราเริ่มกันเลยดีกว่าโอ้โฮโอ้โฮใครกันแน่ที่รีบกว่าพี่เออ
<laughs> รีบรีบ
กุ้งแน่นมาก แล้วก็รสชาติข้าวที่นี่จะเข้มข้น นะฮะตามสไตล์คนไทยเลยซอสจะออกเปรี้ยวๆหวานๆใช่ไหมฮะ
ค่ะ
Things were getting out in the night, and the air wasn't feeling right. Word is out the mighty could fall, like so many empires before. Rivalry was cutting deep. So many vendettas, how could they sleep?
แซ่บจริงๆอื้อหือ จริงๆยังมีเมนูอื่นๆในร้านอีก
40 กว่ารายการนะคะ
นี่คือทีเด็ดครับร้านอาหารญี่ปุ่น ที่เป็นแบบฉบับ ที่คนทั่วไปทานได้หมดอร่อยแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับนี่ ต้องมอบไว้เลยครับ ยืนยันนั่งยันและนอนยันว่าแจ็คไรเดอร์มาถึงแล้วนะครับวันนี้ร้านนี้ Ohayo นะฮะอร่อยจริงๆนะครับขอมอบไว้เลยนะครับและที่สำคัญครับผมนี่ฝากวางไว้เลย ทานอาหารญี่ปุ่นอร่อยๆแบบนี้ครับต้องทานคู่กับนี่เลยฮะ น้ำมะพร้าวผสมวุ้นมะพร้าวเมจิกฟาร์มเฟรชอร่อยชื่นใจจากธรรมชาตินั่นเองนะครับเห็นบอกลูกสาวชอบมาก
ชอบค่ะ
นะฮะ คือบอกเลยว่าหายากรสชาติอร่อยๆแบบนี้เหมือนกับที่นี่อาหารญี่ปุ่นต้องการรสชาติเป็นเอกลักษณ์เหมือนกันครับนะฮะเมจิกฟาร์มเฟรชน้ำมะพร้าวนี่
โอ้ยลูกแก้วชอบน้ำมะพร้าวมาก
หอมแล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากๆวันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะฮะร้าน Ohayo และขอบคุณพี่ตู่เจ้าของร้านด้วยนะครับขอบคุณมากคร
ขอบคุณค่ะ
ั บนะฮะอย่าลืมครับติดตามอัปเดตความเคลื่อนไหวของรายการของเราได้ในแฟนเพจของเรานั่นเองนะครับครัวตัว M Official Fanpage นะฮะติดตามได้เราจะคอยอัปเดตครับว่าเราเดินทางไปถึงไหนแล้วรวมถึงดูรายการย้อนหลังได้ที่นี่อ้าว
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอใหม่คราวหน้าที่ M Channel ครับกับครัวตัว M วันนี้เราทั้ง3คนไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อฐานิดาอิโนชิตะนะคะค่ะ
นามสกุลเป็นไง อินโนชิตะ
เข้ากับร้านมากเลย
คล้ายๆกับณเดชน์เหมือนกันนะคูกิมิยะ
สงสัยจะเป็นเนื้อคู่กันนะคะ
ว้ายระหว่างอาหารญี่ปุ่นกับสามีญี่ปุ่นอะไรอร่อยกว่ากัน
โอ้โหอันนี้เลือกลำบากเหมือนกันนะคะ
<laughs> กุ้งนี่เลี้ยงเองด้วยไหมครับพี่
เกือบแล้วค่ะ
<laughs> ถ้าเลี้ยงกุ้งเองได้เลี้ยงแล้ว